โอเคครับ สวัสดีนะครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เริ่มต้น DD Total War แบบง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็คือพวกรัฐแรกๆ หนึ่ง หนึ่งถึงแปดร้อย ก็คงจะเริ่มกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาอธิบายง่ายๆ อย่างแรกคือมันจะแบ่งเป็นกลุ่มครับผม จะมีทั้งหมด สอง สี่ หก แปด แปด กลุ่ม แปด กลุ่มนี้จะต้องสู้กันนะครับผม สู้กัน โดยที่ในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ย เช่นกลุ่มผมเนี่ยมี เจ็ด ทีม เจ็ด ทีมนี้ต้องร่วมมือกันสร้างนะครับผม สร้างเหมือนกับป้อมปราการ อ่า เอ ซี ในแมปแมปหนึ่งนะครับ ถ้าลองดูก็คือมันจะมีของทีมอื่นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือของผม อ่า มันก็จะมีอย่างนี้ โอเค อันนี้เรื่องการสร้างเนาะ เดี๋ยวก็คงไอ้กิลด์อื่นๆเขาก็คงมาไอ้นั่นเองแหละ ส่วนปุ๊บ ตรงกลาง ตรงกลางนี่คือยัง ยังไม่มีการโจมตีเนาะ ไอ้นี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับรัฐสู้กับรัฐนะครับผม แมปสู้กับแมป ไอ้นี้ก็คือยังไม่เปิดนะ รออีก รอไปก่อน ส่วนเราก็สามารถไปดูได้ว่าทีมอื่นๆเป็นยังไงบ้าง อ่า อันนี้ก็คือทีมที่เราต้องสู้กันนะครับผม ก็จะมีแมปหนึ่งก็จะมีประมาณเจ็ดทีม แปด ทีม มันแล้วแต่นะครับ บาง บางแมปก็มีแบบสิบกว่าทีมก็มี อยู่ที่ความแข็งแกร่งนะครับผม โอเค เสร็จแล้วยังไงต่อ เรามาดูกัน รางวัล โอเค อันนี้ก็คือรางวัลเป็น มีเหรียญอีเดนดาวนะครับ สองเหรียญเหมือนเดิม ส่วนเลเวลห้าสิบ เป็นลากเลื่อนหิมะคริสต์มาสก็คือเอฟเฟกต์เหมือนในนั้นเลย เหมือนในหัวจรวดกับไอ้แมงมุมเลยนะครับผม เอฟเฟกต์นะครับ เหมือนเต๊ะ เหมือนเด๊ะๆ โอเค นี่เห็นไหม หัวจรวด นี่ โจมตีวันสิ้นโลก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเลยนะครับผม แมงมุม โจมตีวันสิ้นโลก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เหมือนเลย คริสต์มาส โอเค โจมตีวันสิ้นโลก ห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรไร้สาระ มันน่าจะให้อย่างอื่นมานะ บ้าจริงๆ อ่า คราวนี้เรามาดู quest ประจำฤดูกาลกัน อ่า ลองมาดูกันนะครับ โอเค อย่างแรกก็คือ login ทุกวันนะ ได้อยู่แล้ว ได้พวกโคลน เพราะว่าอีเดนนี้ทหารตายเข้าโคลนหมดนะครับ บ้าบอจริงๆ ทหารหมายถึงตายในบ้านเนาะ อ่า โอเค แต่ถ้าตายในพื้นหรืออะไรพวกนี้ก็ยังเข้าไวรัสเหมือนเดิมนะครับผม ครอบครองพื้น โอเค นี่ ต้องฆ่ากี่ล้านเนี่ย เก้าล้านถึงจะได้เหรียญอีเดนนะครับ จำไว้ นี่สิ่งที่เราต้องทำนะครับผม โอเค ส่วนค่าทำลงลายทำลายล้างอะไรพวกนี้น่าจะทำกันได้อยู่แล้วล่ะ ไม่ได้มีปัญหา เสร็จแล้ว อ่า มีอะไรอีก อ่า ลงทุนวันสิ้นโลกก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่า อันนี้คือพื้นฐานแล้วเนาะ โอเค อย่างที่สองที่จะมาก็คือ เราจะต้องตีแบบไต่ระดับนะครับ อ่า นี่ อันนี้ผมตีเลเวลแปดแล้ว โอเค ตีเลเวลเก้าได้ เห็นนะ ตีเลเวลเก้าได้ แต่นี่ตอนนี้อึดผมหมดละ ตีเลเวลสิบ อ่า เห็นไหม มันขึ้นละ คุณต้องยึดครองเลเวลเก้าก่อน มันไม่เหมือนอีเดนที่ผ่านมา อีเดนที่ผ่านมาเราสามารถเลเวลห้าปุ๊บข้ามไปสิบสองเลยก็ได้ นั่งฟอสสิบสองอยู่นั่งฟอสสิบหกเลยก็ได้ ถูกไหมครับ แต่นี่ไม่ได้ มันจะเป็นเหมือน Total War ที่เราเคยเล่นๆมาก็คือต้องตีเรียงตามลำดับ ต้องไปหาพื้นเลเวลหนึ่งมาตีก่อน ถึงจะตีเลเวลสองได้ ตีเลเวลสองก่อน แล้วก็มาตีเลเวลสามได้ แล้วก็ตีเลเวลสี่ ตีเลเวลห้า ตีเลเวลหก ไม่สามารถที่แบบตีจากเลเวลหนึ่งปุ๊บข้ามไปเลเวลห้าไม่ได้นะครับผม โอเค เราต้องไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือขั้นพื้นฐาน วาง โอเค เรียบร้อยหมด ส่วนเรื่อง skill นะครับผม ที่ผมรีไป ตอนแรกผมเป็นสายแดงเนาะ แล้วนี่ผมรีมา อย่างแรกที่ต้องรีชัวร์ๆก็คือนี่ สี่อันนี้นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้ทั้งหมด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ยี่สิบสี่ point ใช่ไหม ถ้าผมนับไม่ผิดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ โอเค ยี่สิบสี่ point เพื่อที่จะลงปืนให้ได้ทุกป้อมนะครับผม ปืนนี่ อย่างละสี่อันนะครับ ปืนสี่อัน แล้วก็ป้อมสี่อันนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับผมนะ ก็จะรีมาเป็นสายด้านซ้ายนี้ เพื่อที่จะแกะไอแพ็ค composite เนี่ย ที่เราแลกมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว หนึ่งล้านอันนะครับผม แกะมาอัพโรงงานแปรรูป สิบ ทุกอัน นี่สำหรับผมนะ สำหรับผมเองเป็นที่ของผมนะครับผม สิบ ทุกอัน แล้วเราจะเหลือ composite อยู่หน่อยๆนึง อ่า เราก็มาลงศึกบัญชาการ ห้า สี่ สี่ ห้า อ่า สอง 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 โอเค อันนี้หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย หมด ผมหมดพอดี มันจะกลายเป็นหมดพอดีสำหรับผมนะ โอเค เสร็จปุ๊บ เราทำไงต่อ สำหรับผมหลังจากรีมาเรียบร้อยอย่างนี้หมดแล้วนะครับผม อันนี้ต้องดูที่เลเวลคุณนะ อ่า ไอ ไอ้ด้านซ้ายเนี่ยที่ผมรีมาเพื่อที่จะลด ลดวัสดุทับซ้อน ลด ลดการใช้ composite เวลาอัพผลิตถึงเลเวลสิบ หลังจากนั้นเสร็จเดี๋ยวผมจะรีอีก รีแล้วก็มาเป็นเขียวขวา เพื่อที่เราสามารถอัพที่ได้นะครับผม เป็นเขียวขวากับเขียวบน เพื่อที่จะเอาเร่งไวรัสนะครับผม เขียวขวาเขียวบน แล้วก็น้ำเงินขวาเต็มอยู่ละ แล้วก็ซ้ายเดี๋ยวผมค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งว่าผมจะเอาขนาดไหนนะครับผม อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆเนาะ แบบให้เราจะรู้จักอีเดน ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้นะ วอยังไม่มีนะครับผม อ่า การวอใน ดี ดี วอเนี่ย จะต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์ อันนี้มันจะเป็น map ที่แตกต่างกันเนาะ ไม่ใช่ map ที่บ้านเรานะ เป็น map แตกต่างนะ โอเค โอเค อันนี้ของผมเป็น trick ก็คือพยายามสร้าง เอ ซี หนึ่งให้มันอยู่ทั่วๆ map นะครับผม แล้วก็ เอ ซี สอง ทั่วๆ map จะได้แบบมีพื้นหลายๆพื้นเห็นไหมครับ พื้นก็มีทั้งตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก่อนที่จะวาง วาง เอ ซี จริงๆนะครับผม โอเค เรียบร้อยละ อ่า มีอะไรอีกว่าที่ผมยังไม่ได้อธิบาย มีอีกไหมว่า โอเค แล้วก็ฤดูกาลแรกก็ออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเปิดก่อน นี่ เตรียมตัวเปิด เดี๋ยววันพฤหัสเรามาเปิดกันว่าจะใช้กี่ใบได้ full tuner นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นว่าเซตใหม่ tuner โหดมากนะ ในการ force ดินนะครับผม ใช้ลม ลมปีศาจ tuner นะครับผม อีกตัวหนึ่งตัวอะไรแล้ววะ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งเรื่อง force ดินนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน ไม่น่ามีอะไรละ ไอ้พวกนี้ก็ quest ปกติธรรมดานะครับ quest ปกติธรรมดา ตีไปเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวผมขอเช็คแบบ เผื่อมีอะไรพิเศษ อ่า ไม่น่ามีแล้วนะครับ พิเศษ อ้อ รู้ละ โอเค เรามาดู นี่ ร้านค้าวันสิ้นโลกกัน โอเค มีเป็น skin ของนักสะสมนะครับ skin นักสะสม skin โกรธแค้น แล้วก็ skill Flag Ability นะครับผม อันนี้ โอเค ได้รับ damage โอ้ ใช้ได้เนี่ย แถวหน้า เมื่อฮีโร่อยู่แถวหลัง damage โอ้ อันนี้ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้ ดีกว่าอันนี้ แต่อันนี้มัน มันสี่เกมแรกปฏิบัติการก่อน เราต้องมาชั่งน้ำหนักกันดูว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับผม โอเค ส่วนในนี้ ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปสร้าง damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมกับทีมย่อยพลังลบต่ำที่สุด โอ้ย น่าจะเอามา combo กับ tuner นะ เนี่ย โอเค ส่วนในพวกนี้เหมือนเดิมนะครับผม ใครที่มีเป็นทองแล้วก็สามารถซื้อไว้อัปเกรดต่อได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิมเหรียญตาสงคราม คริสตัล แล้วก็แกนสุดยอดพลังงานนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้ย คริสตัล เฮ้ย เดี๋ยวต้องจัดก่อนเลย โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ รางวัล อ่ะ ผมเปิดดูให้หมดละ โอเค สิ่งที่น่าจะแลกนะ สำหรับผมก็คงจะเป็นลงมือก่อน เคียว ต่อสู้โชคโชนเพื่อที่จะอัพนะครับ ส่วนแนวนุกแนวรับเนี่ย ไอ้นี้ผมไม่อยาก confirm เดี๋ยวขอไปดูอีกทีหนึ่งก่อน damage แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ อาจจะดีก็ได้ ถ้าใส่กับอัศวินตายนะครับ เดี๋ยวต้องดูเอง แต่สำหรับผมไอเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นผมจะไม่แลกนะ ส่วน skin เหรอ skin ผมว่าจากที่ดูคุณสมบัตินะครับผม โกรธแค้นอาจจะดีก็ได้ แต่ว่ามันใช้ทั้งสามอันนะ นะ สามอันนี่คือเราแลกไอเหรียญเนี่ยสามเหรียญอัพขึ้นทองเร็วสองได้เลยนะ มันก็ต้องมานั่งชั่งใจอยู่นะ ต่อให้โกรธแค้นมันจะเป็นฮีโร่ meta ที่ใช้งานเยอะก็เถอะนะครับผม แต่ว่าดูๆแล้วก็ ฮีโร่มันมีวันหมดไปอ่ะ แต่อันนี้คือเราใช้ได้เรื่อยๆ ถอดใส่ถอดใส่ตัวไหนก็ได้อะนะครับผม โอเค ลองวิเคราะห์ดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามหรืออยากให้ทำคลิปลองคอมเมนต์ดูได้นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ